ฝนตกน้ำท่วมหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับที่สตูลนั้นเกิดเหตุก็คือว่าต้นไม้ขนาดใหญ่นั้นหักโค่นลงมาล้มทับบ้านเรือนประชาชนในขณะที่จังหวัดพังงาน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวนมากครับ มวลน้ำที่ไหลจากอำเภอกะปงลงสู่แม่น้ำตะกั่วป่าก่อนระบายลงสู่ทะเลเอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่ราบลุ่มหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลบางไทรหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 5 ตำบลโคกเคียนประชาชนกว่า 50 ครัวเรือนเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังบ้านเรือนสวนปาล์มน้ำมันสวนผลไม้กว่า100 ไร่ ระดับน้ำสูงกว่า 50 เซนติเมตรบางจุดนั้นสูงถึง 1 เมตรนะครับการสัญจรเข้าหมู่บ้านเป็นไปด้วยความยากลำบากชาวบ้านต้องใช้เรือท้องแบนสัญจรแทนเนื่องจากถนนถูกตัดขาดรถไม่สามารถแล่นผ่านได้การช่วยเหลือเบื้องต้นทางอำเภอตะกั่วป่าให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบความเสียหายพร้อมช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อน ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนสะสมเกิน100 มิลลิเมตรหลังจากวัดปริมาณที่บริเวณบ้านโรงกลวงตำบลนบปริง ฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงวัดได้ 175 มิลลิเมตรบ้านเหมาะตำบลเหมาะอำเภอกะปงฝนตกสะสม 24 ชั่วโมง 203.5 มิลลิเมตรครับ ส่วนที่จังหวัดตรังนะครับเกิดหินและดินถล่มทับช่องการจราจรบนถนนทางหลวง 403 ตรังกันตังบ้านโต๊ะเมืองอำเภอกันตังหินมีน้ำหนักตั้งแต่ 5-200 กิโลกรัมและมีแนวโน้มจะถล่มลงมาอีกเนื่องจากในพื้นที่ยังมีฝนตกต่อเนื่องล่าสุดเจ้าหน้าที่แขวงการทางตรังนำแผงกั้นกันดินถล่มพร้อมนำหินภูเขาออกจากถนนเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรครับ และพายุฝนพัดต้นมะขามขนาดใหญ่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองหักโค่นล้มลงมาทับบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย2หลังนะครับแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ส่วนพื้นที่หมู่ที่ 4 น้ำจากคลองเอ่อล้นเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนหลายหลังสำหรับบริเวณคลองสายสำคัญเช่นคลองดูสนอำเภอควนโดนคลองบำบังอำเภอเมืองพบว่าปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่อำเภอควนกาหลงและอำเภอควนโดนที่ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ